โอ้โห โอ้โห โดนเลย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ปุณโณ โน้ โนนะคะ วันนี้ปุณโณจะมารีวิวของเล่นอวกาศโบลิ่งนะคะ
ที่นี่มันชื่อว่า Alien Strike Bowling Set พูดซิ
แต่มันจะมีลูกสติกเกอร์อยู่นะ นี่ตรงนี้
โอ้มีสติกเกอร์ให้แปะหน้าเอเลี่ยนด้วยนะ แวบป๊าป๊าแกะเลยนะ
โอเค นี่นะนี่ปุณโณเจอแล้ว โอเค
นี่มันเอาไว้แปะที่พินโบลิ่งนี่คุณโน แปะ
เดี๋ยวปุณโณจะแปะให้
น้องป๊าป๊ามีหนวดด้วยนี่
เพราะป๊าป๊าเป็นผู้ชาย นายเป็นผู้หญิงก็ต้องใส่หมวกแบบนี้ใส่หมวกสวยๆ
อันนี้เล่นอย่างง่ายนี่ ตั้งสองอัน ใกล้ไปไกลๆอีกไปไกลๆอีกโอเค โอ้โห ไม่ยากเลย ไหนคุณโนจะเอาดาวอะไรอันนี้ดาวโลกปะ 1 2 3 4กับดาวเสาร์ 1แล้วก็ ดาวชีสคุณโนดาวคุณโนเรียกดาวชีสอ่ะ 1 2เอาไปพร้อมไหม
พร้อม
โอ้โห
ไม่โดนเลย
ว้าว
และอีก2อัน
เหลืออีก2ตัว
อ้าว โอเค
ตั้งใจตั้งใจ
<laughs> โดนเต็มๆอ่ะ เอาใหม่โยนไป10ลูกแล้วเนี่ยโอ้ อ่ะ โอ้โห โอ้โหโยนทีเดียวโดนไปเยอะเลยอ่ะ อีกทีหนึ่ง โอ้โห โดนเลย
โอ้
โอเคอ่ะ อันนี้นะ เราก็มาลองเล่นของเล่น Alien Strike Bowling Set สำหรับเพื่อนๆที่สนใจ คลิกข้างใต้นี้ได้เลยหรือในรายละเอียดคลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ป๊าป๊ากับคุณโนขอลาไปก่อนนะเพื่อนๆฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องปุณโณ โน้ โนด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ป๊าป๊ากับคุณโนขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ
คุณโนขอสวัสดีก่อน สวัสดี
<laughs> บ๊ายบาย